ฟ้าอยู่ซ้ายสิมาพาได้โอ้ รอด รอด งานศพกูบอก
แม้ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเลขรายได้ของสัปเหร่อ 2 จะต้องสูงเท่าภาคแรกที่ทำรายได้รวมตลอดการฉายจบอยู่ที่ 700 ล้านบาท หากเพียงสัปดาห์แรกที่เปิดตัว สัปเหร่อ 2 กลับทำรายได้เปิดตัวทุบสถิติภาคแรกไปแล้วเรียบร้อย และจนถึงปัจจุบันหลังเข้าฉายครบ 7 วันโกยเงินไปแล้วราว 200 ล้านบาท นี่คือหนังไทยเรื่องแรกของปี 2569 ที่ขึ้นแท่นหนังร้อยล้าน ภายใต้การกำกับ เขียนบท และร่วมดูแลการตลาดของต้องเตทิติศรีนวลที่ประเมินเบื้องต้นว่าแม้รายได้สัปดาห์แรกจะทะยานร้อยล้าน หากรายได้ในการฉายรวมทั้งหมดอาจไม่ไปไกลเกินกว่า 300-400 ล้านบาท ด้วยปัจจัยแวดล้อมหลายอย่าง ทั้งกระแสข่าวการเมือง หรือภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งตัวเลขรายได้สัปดาห์แรกสำหรับสัปเหร่อ 2 แม้จะดูว่าน่าพอใจ หากกลับพบว่าหนังภาษาอีสานจากสตูดิโออีสานเรื่องนี้ในภาค 2 กลับทำรายได้ในอีสานลดลงจนผิดคาด
ตอนแรกเหมือนจะใจหวิววิวกับทีมงานที่ออกมาวันแรกครับ แล้วเขาเรียกว่ายอดมันโตอยู่แต่หลังบ้านมันเปอร์เซ็นต์มันลดลงเปอร์เซ็นต์ ในบางพื้นที่อย่างเงี้ยครับอย่างเช่น ยอดภาคตะวันออกโต แต่ยอดภาคอีสานที่เราเคยเก็บได้มาตลอดอ่ะกลับลดลงกว่าภาคอื่นอย่างเงี้ยครับมันกลายเป็นแบบเฮ้ยนี่หนังอีสานนะเรา ทำไมเราเก็บตลาดอีสานไม่ได้ แล้วทำให้ใจหวิวอะครับว่าแบบเฮ้ยเราขาดอะไรไปแล้ว ก็ยังคิดอยู่ทุกวันนี้ว่าตัวเลขที่มันลดลงอ่ะ มัน บางครั้งอาจจะเป็นที่เราเรื่องนี้เราพยายามโปรโมทให้หนังมัน mass กว่าภาคที่แล้วครับ แล้วก็แบบพยายามใช้แพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้มันเป็นคอนเทนต์ที่กระจายเข้าสู่ในเมืองซะเยอะ แล้วก็ลืมทำในอีสานอย่างเงี้ยหนังปัจจุบันมันเหมือนแบบว่าเราทำหนังดีหรือเรามีของดีแค่ไหนถ้าเราแบบฉายแล้วโดนกระแสบางอย่างกลบอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบหนังที่ตั้งใจทำมาทั้งหมด มันไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบวันฉายก็สำคัญแล้วก็ผมก็ยากอีกเพราะว่าวันฉายของผมอ่ะมันใกล้กับวันเลือกตั้ง แล้วก็แต่เราก็เผื่อใจไว้แล้วว่า กระแสเลือกตั้งจบมันน่า จะมีกระแสเราบ้างถ้าแบบเลือกตั้งมันจบโอเคอย่างเงี้ยแต่พอมันมีกระแสบางอย่างตามมามันทำให้แบบปัจจุบันนี้ก็ยัง ทำกระแสยากครับ
หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ต้องเตทิติออกมาให้สัมภาษณ์จนกลายเป็นไวรัลคือประเด็นเรื่องการเมือง ที่ในมุมคนทำการตลาดพบว่ากระแสข่าวหนังถูกช่วงชิงพื้นที่ไปอย่างน่าเสียดาย กระทั่งเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังเจ้าตัวพูดประเด็นเรื่องอิทธิพลของการเมืองที่ส่งผลต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ ในมุมต้องเตเล่าว่าสิ่งที่การเมืองเกี่ยวพันกับอุตสาหกรรมหนังไม่ใช่แค่ในเชิงนโยบายมาตรการสนับสนุนเท่านั้น หากเสถียรภาพทางการเมืองยังสำคัญต่อการขับเคลื่อนวงการอย่างต่อเนื่อง
ของผมอ่ะ ผมไม่ได้ด่านะครับผมชี้แจงก่อนว่าผมไม่ได้ด่าเพราะว่าผมก็ได้เงินจาก ใช่จากรัฐบาลมาเหมือนกันมาสนับสนุนหนังผมเหมือนกันนะผมแค่สะท้อนเฉยๆว่าแบบบางครั้ง มันต้องช่วยกันนะครับมันใช่แค่นั้นเลยครับ
จริงๆความมั่นคงเสถียรภาพของ การเมืองไทยอ่ะ มีผลต่อคนในอุตสาหกรรม หนังไหมฮะ
มีมากครับมีมากเลยถ้าเป็นอุตสาหกรรมหนังแบบผม ที่ไม่ได้มี ทุนสนับสนุนที่มันเยอะขนาดนั้นเนี่ยครับใช่ไม่ได้แบบอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองโดยไม่พึ่งรัฐพวกผมก็ยังจะพึ่งรัฐต่อไป ยังอยากให้รัฐสนับสนุนในทุกๆด้านของที่สิ่งที่ผมทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยจำเป็นมากๆแล้วก็ผมก็คิดว่าค่ายอื่น อย่างค่ายใหญ่เขาก็จำเป็นครับในจุดเล็กๆที่เขาอยากให้รัฐสนับสนุนมันก็ทุกคนมันต้องการหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรืออุตสาหกรรมต่างๆหรือคนอาชีพต่างๆเขาต้องการหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่น่าสนใจนอกจากการฉายในไทยแล้ว สัปเหร่อ 2 ยังมีคิวฉายในต่างประเทศ ที่หนังภาคแรกเคยไปสร้างชื่อในฐานะหนังผีมาแล้ว หากประเด็นหลักในภาค 2 กลับให้น้ำหนักกับดราม่าครอบครัวมากกว่า
ทุกสิ่งบนโลกใบนี้มันก็ต้องมีอายุขัย มันก็บ่แปลกว่าที่พวกกูย้าน
ทำให้ผู้สร้างต้องตัดสินใจว่าหนังภาคต่อจะถูกโปรโมทไปในทิศทางเดิมหรือไม่
คนเรามันก็ต้องย้านในสิ่งที่มัน บ่เคยรู้มาก่อน มึงบ่เคยได้ยินว่าที่ลุงหมูว่าไว้
เพราะไม่ใช่แนวหนังไทยที่ต่างชาติคุ้นเคย
ว่าความฮัก มันฆ่าเฮาได้หลายเทื่อ แต่ว่าความตายน่ะ
กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
มันฆ่าเฮาได้เทื่อเดียว